สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้พบกับวิถีคนเลี้ยงวัวนะครับ วันนี้ผมจะพามาชม การปั่นหญ้านะครับ มีเครื่องปั่นหญ้านะครับ นี่คือหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ซึ่งเมื่อกี้ผมได้ไปตัดที่แปลงนะครับ หญ้านรกจักรพรรดินี้ ลำต้นจะอ่อนกว่า หญ้าเนเปียนะครับ นี่ครับ คือใบของหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ผมกำลังเริ่มปลูกนะครับหญ้านรกจักรพรรดิ ใบจะใหญ่กว่าหญ้าเนเปียนะครับ ประมาณสามนิ้วได้นะครับ ใบของเขานะครับ ใบของหญ้านรกจักรพรรดินะครับ ดูนี่ครับ ให้ดูระหว่างสี่นิ้วได้นะครับ ใบ หญ้านรกจักรพรรดินะครับ นี่จะเป็นเครื่องปั่นนะครับ สำหรับ ปั่นหญ้านะครับ ถ้าปั่นหญ้า ก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับทำให้วัวกินง่ายนะครับ ตอนนี้ผมมีวัวอยู่หกตัวนะครับ ผมจะปั่นวันหนึ่งสองรอบนะครับ ให้กินเช้า กลางวัน แล้วก็เย็นนะครับ เพราะหญ้าเยอะ นะครับ ถ้าเราให้หญ้า ตลอดเวลานะครับเราไม่ต้องให้อาหารเสริมก็ได้ก็ได้นะครับผมใช้วิธีนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา ไปดูขั้นตอนการปั่นหญ้านะครับ โอเคครับสำหรับตอนนี้ผมก็ได้ปั่นหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วผมก็ได้นำ หญ้าที่ปั่นได้ใส่กระสอบแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะนำ ไปให้วัวกินนะครับ โดยการบรรทุกรถซาเล้งนะครับ เพราะว่าคอกวัวห่างจาก ที่ปั่นหญ้าประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับ ต้องใช้ เครื่องทุ่นแรงนะครับ โอเคครับตามผมไปนะครับ ไปดูวัวกินหญ้าปั่นนะครับหญ้านรกจักรพรรดิปั่นนะครับ นี่แหละครับคือหญ้านรกจักรพรรดิปั่นนะครับ วัวกินดีนะครับ ตอนนี้ผมก็นำหญ้ามาให้วัวกินแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวเล็กของ คอกนะครับ มาดูแม่พันธุ์ครับ ตัวนี้แม่เป็นแม่พันธุ์สาวนะครับ กินดีนะครับ กินดีกว่าหญ้าเนเปียปั่นครับ สำหรับหญ้านรกจักรพรรดิครับ เป็น ทางเลือกอีกทางเลือกนะครับสำหรับ คนที่กำลังจะปลูกหญ้านะครับ ผมแนะนำเลยนะครับหญ้าเนเปีย กับหญ้านรกจักรพรรดินี้ผมแนะนำให้ปลูกหญ้านรกจักรพรรดินะครับ เพราะจะกินดีกว่าหญ้าเนเปียนะครับ สำหรับชาโลเล่ไม่ต้องพูดถึงครับ กินเยอะอยู่แล้วนะครับ หญ้านรกจักรพรรดินี้จะใบใหญ่กว่าหญ้าเนเปียนะครับ ลำต้นจะอ่อนกว่า สำหรับคนที่เลี้ยงวัวมือใหม่นะครับ ผมแนะนำให้ปลูกหญ้าก่อนนะครับ ปลูกหญ้าก่อนเลี้ยงวัวนะครับ จะได้สะดวกสบายนะครับ เพราะหลังจากที่ผมนำหญ้า ให้วัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็มีเวลาไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ เช่นตอนนี้ เดือนมิถุนายน ผมก็มีสวนลำไยอยู่นะครับ ตอนนี้ ลำไยก็ติดอยู่นะครับ เราก็เอาเวลาที่เหลือ ไปทำงานอย่างอื่นต่อนะครับ ตัวนี้ เพิ่งผสมเทียมไปนะครับ ผ่านรอบหนึ่งรอบแล้วนะครับ ตัวนี้จะกินเยอะกว่าเพื่อนนะครับ แม่สาวชาโลเล่ ชาโลเล่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ กินเยอะอยู่แล้วนะครับ นะครับ คือหญ้านรกจักรพรรดิปั่น สีจะแตกต่างจากหญ้าเนเปียนะครับ ลำต้น และก็วัวจะกินดีกว่าหญ้าเนเปียปั่นนะครับสำหรับ วันนี้ผมเอาได้นำหญ้านรกจักรพรรดิมาปั่นนะครับ ตอนนี้ที่ แปลงของผมก็มีหญ้านรกจักรพรรดิ หญ้าเนเปีย แล้วก็หญ้าหวานอิสราเอลนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะ ทำการปั่นหญ้าอื่นให้วัวกินนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ